ห้องนะครับ ห้องเดียวแล้วก็มีนะครับ พื้นที่โล่งนะครับ สองห้องแล้วก็ระเบียง หนึ่งห้องแล้วก็ ขยับออกมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ พอได้ย่างนะครับ คือจังอัปเดตใหม่แล้ว แล้วก็แปลกใหม่มานะครับ หลังจากมื้อนั้นมาทันได้แล้วมื้อนี้แล้วแล้วนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละ แล้วก็ สิเอาพวกของที่ว่าเป็นของโบราณที่ผมติดไว้ตั้ง เริ่มแรกนะครับ เอามาแต่งเติมอีกนะครับ
ครับทุนลูกข้าวเหนียวเป็นแอร์
อันนี้ครับวันน้านะครับมื้อนี้กะนะครับ มาเก็บบรรยากาศนะครับ ยามแลงๆนะครับเด้อมื้อนี้กะ ฝนตกลงมานะครับเรื่อยๆนะครับ ของมื้อนี้นะครับ แล้วก็สิมาอัปเดตนะครับ บ้านหรือว่ากระท่อมนะครับ อยู่กลางสวนนะพี่น้องกะ บนบ้านกะ เหลือบ่หลายนะครับเหลือ เก็บที่สมบูรณ์นะพี่น้องเด้อแล้วก็ต่อเติมนะครับ หม่องจอดรถนะครับ อันนี้คือเฮาเฮ็ดไม้ขยายแล้วก็ นะครับ แอ้มมุง แล้วก็นะครับ ตีระแนงบนรางนะครับพี่น้องตั้งที่พี่น้องเห็นนะครับ นี่ นี่อยู่รอบนอกนะครับเด้อ อันนี้อยู่ริมน้ำเลยนะครับนี่ กระท่อมนาเฮาอยู่ริมน้ำเลยนะพี่น้องจังที่เห็นนะครับ เดี๋ยวที่พานะครับขึ้นไปเบิ่ง บนบ้านนะครับ หรือว่าบนกระท่อมเฮาเนี่ยพี่น้องมีห้องนะครับ ห้องเดียวแล้วก็มีนะครับ พื้นที่โล่งนะครับ สองห้องแล้วก็ระเบียง หนึ่งห้องแล้วก็ ขยับออกมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ พอได้ย่างนะครับ สุดตัวบ้านได้นะครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งมุมนี้นะพี่น้องที่สวยงามมากนะครับ ใส่ฝาเชื้อรานะครับ แล้วก็เป็นเหล็กนะครับ เหล็กกาวาไนนะครับ พามาเบิ่งนะพี่น้องเลยนะครับ เดี๋ยวก็สิต่อเถิบข้างหน้านะครับเพราะมันบ่มีหม่องจอดรถนะครับพี่น้อง เฮ็ดนั่นแหละครับสามเสาก็พอนะครับต่อออกมาอีกนะครับ อันนั้นก็เป็นคนนั่งแล้วก็ หม่องจอดรถนะครับ นี่พี่น้อง บริเวณหน้านะครับ มันก็ที่พอต้นไม้นะครับ พี่น้องเห็นบ่ นี่มุมนี้นะครับ ก็จะมีต้นหมากมีต้นขนุนต้นกล้วยนะครับ อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ นี่ นี่แหละแล้วก็ได้ที่อัปเดตตรงนี้ให้พี่น้องเขาเบิ่งพร้อมนะครับนี่ จะเป็นสามเสานะครับเด้อสามเสาต่อ มุงหลังคามาซื่อๆนะครับพี่น้อง อันละประมาณนี้นะครับพี่น้องแล้วก็ เสร็จแล้วก็สิ แอมลวดน้ำหนาหนาสวนเฮานะครับ เพราะว่าควายมากัดกินไผ่ดูโพดนะครับ นี่ บริเวณริมน้ำเลยนะครับในตรงนี้ บ่ได้ยืนออกมาอยู่ในน้ำนะครับ แต่ว่าอยู่ริม ริมน้ำนะครับ ตรงนี้ นี่ก็ สำหรับตัวบ้านก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหลือแค่ว่า ทาสีพื้นนะครับ แล้วก็ ทาสแลกบันไดนะครับ กับประตูเท่านั้นนะครับพี่น้อง แล้วก็นิดๆน้อยๆนะครับ เก็บงานนะครับตัวบ้านนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ ทาพื้นนะครับ พื้นไหนนี่แหละ พื้นไหนกระเบื้องเขาเอิ้นพื้นยังพี่น้องผมก็ลืมนะครับ นี่แหละแล้วก็ เนี่ยมีให้เบิ่งถูกมุมนะครับเด้อนะครับย่างมานะครับหลังจากถ่ายอัปเดตให้พี่น้องสองคลิปแล้วมั้งครับพี่น้อง นี่ครับเป็นคลิปคลิปที่สองกับคลิปที่สามพี่น้อง ก็ใส่หน้าต่างกระจกสาม สามบานกระจกเลื่อนนะครับ ก็มีนะครับนี่แหละระแนงแต่เก่ามันมีแต่ระแนงล่าง แล้วก็ข้างบนบ่มีหลังคาแล้วก็บ่มีระแนงแต่ว่าเขามาแต่งใหม่นะครับเด้อ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบันไดนะครับตรงซาสแลกนะครับบันไดก็แต่งใหม่ประตูก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ตรงนี้ตะกี้บ่ได้แอมนะครับอันนี้ก็แอมใหม่เบิดนะครับ นี่ก็เป็นประตู นี่ ปิดเปิดได้นะครับ เป็นไม้สนนะครับเด้อตัวนี้ ไม้สนนะครับนี่ปิดได้ล็อกได้นะครับมิดชิดกว่าเก่านะครับพี่น้องมาที่นี่ นะครับยามคืนมันเป็นตะยานนะครับเพราะก็ต้อง เห็ดเลยเห็ดมิดชิดนะครับนี่ นี่ครับ เปิดได้นะครับกว้างกว่าเก่า ตัวนี้นี่ครับเลียเก็บนิดๆน้อยๆกันแล้วนะครับพี่น้อง แต่แล้วเขาก็ได้ขึ้นมาบนบนบ้านนะครับ นี่แหละ มีไฟโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ประมาณนี้นะพี่น้องแล้วก็ นี่ครับมองนั่งมองนอนเล่นนะครับ นี่คือพื้นที่โล่งนะครับ ห้องใหญ่นะครับห้องใหญ่กับปิดได้นะครับ ตัวนี้เอาประตูเก่าด้วยพี่น้องเลยนะครับ ทาสแลกเรียบร้อยนะครับนี่เป็นห้อง นี่แหละห้องเดียวนะครับห้องเดียวแต่ว่าเพิ่มตะกี้เป็นห้องน้อยคือห้องเดียวแต่มัน มันแคบเขาก็เลยขยายเอาเป็น ไอ้ ระเบียงให้มันเป็นห้องเพิ่มนะครับคือเอาเปิดฝาฝั่งนั้นออกนะครับที่แล้วเขาก็ขยายแล้วก็แอมรวมเลยเป็นห้องใหญ่นะครับตรงนี้ก็คือเก่าจังที่ผมแนะนำไปนะครับพี่น้องเด้อ นี่ เป็นประตูใหญ่นะครับยามลมมาก็ปิดตึมฝนมาก็ปิดตึมนะครับ ตรงนี้เหลือเหลือตรงนี้นะครับเขาต้องทาสีเป็นสีเขียวนะครับผมซื้อมาแล้วล่ะแต่วันที่ออกโทนใดก็บ่รู้นะครับอาจจะเป็นสีเขียวก็อ่อน หรือแก่นะครับนี่ อันนี้ก็เปิดได้นะครับฝั่งนั้นก็เปิดได้ นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นระเบียง นี่เห็นป่ะพี่น้อง เวลาเฮาสิเรียนง่ายๆเฮาก็นะครับ มานั่ง เห็นป่ะพี่น้องนั่ง นั่งได้นะครับตรง นั่งเบิ่งเดือนเบิ่งดาวได้คือเก่านะครับนี่ตรงนี้เพราะว่ามัน เป็นพื้นที่โล่งแล้วก็สิเติมสีให้เขานะครับ เติมสีเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งว่าสีมันที่ออกมาสวยงามบ่ ก็หาพี่น้องอยากเอาไปเป็นตัวอย่างดีกว่าเฮาบ่ทาสีนะครับตัวนี้ นี่แหละเฮาเหลือแต่ทาสีพื้นนะครับนี่ มันจะออกเป็นสีเขียวนะครับที่ผมถือมานะครับ นี่ มันจะได้ดู เขาเอิ้นมีชีวิตชีวาขึ้นมาดีกว่าที่เป็นสีขาวจังซี่นะครับเฮาก็สิเติมเติมสีให้เขานะครับ ปองละตัวใดปองใหญ่ปองละสี่ร้อยนะพี่น้องเด้อกานกที่พี่น้องเขาเอิ้นกานกนะครับ นี่เป็นหน้าต่างคือจังอัปเดตใหม่แล้ว แล้วก็แปลกใหม่มานะครับหลังจากมื้อนั้นบ่ทันได้แล้วมื้อนี้แล้วแล้วนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละ แล้วก็ สิเอาพวกของที่ว่าเป็นของโบราณที่ผมติดไว้ถ้า เริ่มแรกนะครับเอามาแต่งเติมอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นแอกนะครับนี่แอก แยกเดี๋ยวอันนี้ก็เอาไว้ก่อนแล้วก็พวก เขาเอิ้นหยังนะพี่น้องพวก พวก ของที่ว่าตำ ตำผ้าตำไหมนะครับมามาใส่คืนนะครับ มาตกแต่งนะครับ พยายามหามาตกแต่งนะพี่น้อง นี่แหละ ก็ดีดีกว่าเก่าอยู่ครับเพราะว่ามันได้ได้นะครับฝนบ่สาดบ่หยังนะครับ นี่เป็นระแนงนะครับประหยัดเงินนะครับอันนี้ก็มัดละสามร้อยกว่าบาทนะครับหน้าหา หน้าหกไม่หน้าหานะครับนี่ สวยงามนะครับ นี่แหละ นี่ก็เรียบร้อยเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับย่างได้หรือว่าผู้ใดอยาก นี่ เอาหยังมาปลูกก็ได้ ข้างบนก็แขวนแขวนเป็นไม้ประดุงประดับก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็มองเห็นเห็นเบิดนะครับผม ท่ามกลางธรรมชาติเฮานะครับ คือเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากที่ดีนะพี่น้องเห็นบ่ เห็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนจังซี่นะครับต้นไม้เฮาก็ใหญ่ ใหญ่เบิดแล้วนะครับนี่ ใหญ่เบิด ใหญ่เบิดแล้วนะครับ นั่นก็เป็นบักทั่วนะครับ เก็บในบ่ทันนะครับพี่น้องแต่ว่ามันกำลังออกดอกให้เฮากินอีกนะครับแต่ว่าหน่วยมันก็สิคืบ เลยคืบน้อยๆนะครับ นี่เป็นหน้าต่าง นี่ส่วนมากก็นอนผมนอนข้างนอกนะครับนอนหม้องนี้แหละ นี่ เมื่อคืนก็หลับเลยนะครับหลับจ่อยและเย็นดีนะครับบ่มีแอร์บ่มีหยังนะครับ เมื่อคืนก็เรียบร้อยหลับอยู่นี่นะครับ นี่ครับนี่ทำท่าเอนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อ นั่งปุ๊บเขาก็นะครับโอ้ชมดาวนะครับเห็นบ่ เอนขึ้นเลยนะครับนี่นะครับเราก็สิเห็นนะครับ เห็นดาวเห็นเดือนนะครับเห็นบ่ ยามกลางคืนนะครับ นี่ก็สิไปเอาโซลาร์เซลล์นะครับ แผงมาใส่นะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องเอนนะครับปึ๊บนะครับ โซลาร์เซลล์จากสามสี่หลอดมาใส่เพิ่มนะครับหลอดหนึ่งก็ทุกมื้อนี้ถือครับพี่น้องหลอดหนึ่งก็ หกร้อยห้าร้อยก็มีนะครับ ตัวหลอดที่เขาเอาติดใส่หลังคานะครับหลอดน้อยนะครับหลอดน้อย เขาสามารถนะครับหลอดแบบอยู่ในบ้านนะครับเด้อ นั่นละ นี่ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเขาก็นี่เตรียมเสาไว้แล้วนะครับ ข้างล่างกับปรุงนี้ก็ไว้ถ้ารับแขกนะครับเพราะว่าเอารถมาจอดสมมุติเอารถจอดมันก็เดินมันแคบนะพี่น้องเขาก็ มันบ่ทันได้มีหม่องจอดรถนะครับเขาก็ต้องเอาหัวเสียบไว้ก่อนนะครับ เขาก็แอมไปอีกให้มันเป็นโฮมหลายกว่าเก่า แล้วก็กันฝนได้พร้อมครับเพราะว่าปกติอันนี้มันบ่พอนะครับ นี่เวลานั่งเขาก็นั่งกินข้าวกินน้ำอยู่นี่นะครับ มื้อนั้นก็นั่งกินข้าวได้เบิดนะครับ แต่ว่าหม่องจอดรถเลี้ยวหม่องจอดรถนะครับจอดรถได้สองสามคันนะพี่น้อง รถไถรถหยังเฮานั่นแหละรถที่เฮาใส่นั่นแหละ ใส่งานนะครับ แต่ว่าแนวอยู่แนวกินครับอยู่สวนนี่หลายครับพี่น้อง ครับประมาณนี้ครับอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อถ้ามีคนอยากเอาไปเป็น ตัวอย่างแล้วก็เป็นกระท่อม ราคาประหยัดนะครับนี่ ราคาประหยัด เพราะว่าเขาโดยมากเขาใส่แต่ว่าช่วงนี้เหล็กแพงนะครับตะกี้หมู่นี้นะครับเส้นละร้อยกว่าบาทนะครับร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบแต่เดี๋ยวนี้เส้นละสามร้อยสิบบาทครับ ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดจะฟ้าวเฮ็ดนะหรือว่าผู้ใดมีเงินก็แล้วแต่นะครับ มันก็เลยแพงย้อนเหล็กซื่อๆนะครับนี่ ราคามันก็ค่อนข้าง เครื่องนึงครับเครื่องนึงของราคาปกติที่เฮาเคยซื้อนะครับ สมมุติเฮาเฮาเฮ็ดห้าหมื่น โดยวนี้เฮา ราคาปกติที่เหล็กบ่แพงมันก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เฮาซื้อเหล็กนะครับ ถ้าผู้ใดมีเงินก็เฮ็ดได้บ่เป็นหยังครับช่วงนี้ ราคาประหยัดอีหลีนะครับกระท่อม รวมหมดนะครับ ทั้งหลังนี่ประมาณ ตีไปประมาณ สามแสนนะครับสามแสนอยู่ได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับนี่ รวมหลังโครงหลังคาพร้อมนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดในยุค ยุคที่ว่ามันเหล็กบ่แพงเฮาอาจจะได้ถูกกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็บานหนึ่งก็ พันกว่าบาทนะครับตัวนี้ อันนี้ก็สี่พันกว่าสี่ห้าบานก็หมื่นน้อยๆนะครับ พวกกระจกนี่ครับ ถือรอบทั่วเอาตีไปเลยพวกกระจกนะครับ ตีรอบบ้านเลยนะครับ ตีไปจักสองหมื่นเอาตีถิงๆไปเลยนะครับ ตีถิงๆไปเลยนะครับ ไม้ฝาเชลาก็ตีไปโลดจัก จักหมื่นนะพี่น้อง เฮาตีไปโลดจัก หมื่นกว่าหรือสองหมื่นนะครับ ตีไม้ฝาเชลาไปเลยนะครับ หลังคาอีกจัก เท่าไหร่อ่ะ เฮาตีถิงๆไปนะครับ หลังคาก็ตีไปโลดจัก สองหมื่นเนาะเฉพาะหลังคาโครงเหล็กก็ตีไปโลดจักห้าหมื่นครับ พื้นปูนถ้าเฮาจะเอาพื้นแบบนี้ก็ประหยัดอยู่นะครับ มันก็แผ่นละบ่กี่บาทเอาจัก ถ้าเป็นพื้นก็จักยี่สิบยี่สิบมิลนะพี่น้องเด้อนะครับ คือบอกง่ายๆว่าสามแสนอยู่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ รวมเถิบรวมหยังอีกพร้อมนะครับนั่น นี่ครับกับ ค่าสร้างนะครับ มันก็คือราคาประหยัดนะครับเฮาบ่ต้องไปสร้างเป็นล้านเป็นหยังครับ อันนี้ก็นอนได้คือกันนะครับ เย็นสบายคือกันแฮ่งพื้นปูนแบบนี้แฮ่งเย็นดีครับนี่สบายเลยนะครับ แถมมันผุมันพังเฮาก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับเฮาก็ขันน็อตเฮาก็แผ่นส่ำขนาดเก่า มามาเปลี่ยนใหม่ได้คือกันนะครับนี่เฮาก็เอามาเปลี่ยนได้สบายเลยนะครับสำหรับพื้นพวกมื้อนี้ บ่คือไม้นะครับเพราะไม้ไม้นะครับ มันเป็นแผ่นน่ะมันก็เปลี่ยนยากอยู่นะครับ แต่อันนี้ครับเปลี่ยนง่ายๆนะครับ เหล็กมันบ่มันบ่ผุง่ายดอกพวกเหล็กนะครับนี่พวกมื้อนี้ นี่ครับอยู่ได้อีกโอ้หลายปีครับ มันบ่ผุง่ายๆนะครับเหล็กกับว่าในนะครับ นี่มันกันสนิมเก็บกันอย่างนี้แล้วนะครับ นั่นแหละพี่น้องก็เป็นข้อแนะนำดีๆนะครับ อาจพี่น้องครับไปใส่ก็ได้ครับสำหรับ เฮาเฮ็ดบ้านสวนนะครับ บ้านสวน นะครับ ราคาประหยัดพร้อมนะครับ นะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็นะครับ อัปเดตนะครับให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ เด้อ สำหรับนี่แหละ กระท่อมกลางสวนนะครับแล้วก็มีเถิบ มีครัวนะครับ ต่อครัวต่อเถิบออกไปแล้วครับ หม่องจอดรถนะครับ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างนะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดทีเดียวแล้วเลยครับนี่ นี่ผมอย่างพี่น้องเขาเห็นนะครับ ผมก็ค่อยๆเติมมาครับ นี่ ปีที่สามจึงได้มาเติมอีกนะครับ นี่ ปีที่สามนะครับ พี่น้อง กระท่อมนาก็ปีที่สองจึงได้เฮ็ดนะครับ ปีกว่าจึงได้เฮ็ดกระท่อม ปีที่สามจึงมาเติมมันอีกนะครับ นี่แหละประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ